สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยเนอะครับนะครับ ตื่นเช้ามาครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมป้าพ่อแม่พี่น้อง มาต้มน้ำปูครับ น้ำปูตีคลิปก่อนผมลงไปดูนะเออลงให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับ ปูนาครับเอามาใส่ขี้ออก แล้วก็เอารวมๆกันนะครับ ผมไปเก็บปูนามาได้เก้ากิโลกรัม แล้วก็เอาขี้ออกไปจ้างเป็นหมูนะครับ สมุนไพรลักที่ผมได้บอกไปนะครับที่เอารวมกับ ปูที่จะโปรโมทนะครับ ก็มี ใบจะไข่ ใบขมิ้นใบมะแหะนะครับซอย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 รวมกับปู ที่เราจะไปโม่นะครับ ผมไปจ้างเป็นโม่ครับ เป็นโม่ให้เรียบร้อย แล้วก็คั่นน้ำให้เรียบร้อยนะครับตัว ตอนสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงแลงจ้างเป็นโม่เปิดรับจ้างกิโล หกบาทครับโอ้สบายสบายครับเปิดคั่นน้ำให้เรียบร้อยครับ เปิดมีเครื่องโม่มีเครื่องคั่นเรียบร้อยครับ เครื่องคั่นน้ำเรียบร้อย หลังจากเราได้ น้ำปูสดมาแล้วครับ เราก็เอาทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ ตอนเจ้ามาเขาก็ เอามาต้มเจ้นะครับ ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ ก็เลยได้ หลัวไม้ลำไยครับ นี่ครับหลัวไม้ลำไยมานี่หลัวไม้ลำไยมาครับ ต้องดังไฟเจ้นะครับโอ้แต่แก๊สแต่บ่ไหวครับแก๊สแป้งครับ แล้วก็ก่อยเคี่ยวไปครับ ไฟไม่ต้องแห้งนะครับ เดี๋ยวตั้งบนนี่จะไหม้นะครับ ถ้าไฟแห้งตั้งบนนี่จะไหม้นะครับนะครับขอบตั้งบนก็ก่อยเคี่ยวลงจี้นะครับ ถ้าเป็นงวดใกล้จะงวดแล้วนะครับใกล้จะ เป็นก้อนเป็นนั่นแล้วครับเราก็ปรุงรสนะครับ ปรุงรสด้วยการใส่พริกลงไป ใส่เกลือลงไปใส่ผงชูรสลงไปครับ ตัวนั้นรสกลมกล่อมครับตโรครับ บ่ายเข้านะครับกับข้าวอุ่นสมเหมาะครับนี่ครับพอครับ เราต้องไฟอ่อนๆนะครับ ไฟไม่ต้องแห้งนะครับ ถ้าไฟแห้งนี่ต้องขอบบนจะไหม้นะครับ ถ้าขอบบนจะไหม้เราต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์ลงนี่นะครับ ขอบลมบนไหม้ก็สาบกินไหม้บ่ล้ำนะครับนะครับ พอดีได้หลัวไม้ลำไยมาครับ เราต้อง เตรียมพร้อมครับ ไฟก็บ่ต้องแห้งนะครับ ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ครับ ในการเคี่ยวน้ำปู เคี่ยวน้ำปูต้มน้ำปูเนี่ยนะครับ ทางภาคเหนือเพิ่นก็จะ เอาน้ำปูนะครับ ไปใส่ยำนอ ใส่แกงนอ ใส่ตำมะโอนะครับ คือลักนะครับ ลักๆก็เกี่ยวกับนอเนี่ยครับ ใส่ยำนอ ใส่แกงนอเนี่ยนะครับ เหมาะแล้วครับ คนภาคเหนือนะครับ บางคนก็มีนักก็ไปขายนะครับ น้ำปูก็ช่วงนี้ขายกันกิโลละห้าร้อยบาทนะครับ ปูนาสดๆนี่ก็ สามสิบสามสิบห้าสี่สิบนะครับขายกันนะครับบางตีก็สี่สิบบาทต่อกิโลนะครับ ปูนาก็มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ นะครับผมเก็บปูมาได้เก้ากิโลครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับว่าเคียวเซ็ตได้น้ำปูกี่ขีดกี่กิโลนะครับติดตามกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมา เฉลยให้พ่อแม่พี่น้องได้พอได้รับชมกันนะครับ นะครับขอบคุณเนอะครับขอบคุณครับ